สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับสำหรับช่อง VIP tammada ก็ดีใจปลื้มใจมากๆเลยนะครับ ที่ทุกท่านแวะเข้ามาเยือนนะครับ วันนี้เราก็มาเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ รอบเที่ยงนะครับสำหรับรอบเช้าผ่านไปแล้วนะโอมาเด้งเลยนะครับ95737นะครับ เข้าทั้ง57ทั้ง37นะครับสำหรับเลขบนเด่น67890ก็เข้านะครับ เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ดวงดีโชคดีนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่โชคยังไม่มาถึงก็พยายาม สู้ๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็ถึงของเราสักครั้งหนึ่งสองครั้งละประมาณนี้เราก็ขอให้ทุกท่าน ก็ ถ้าการลงทุนมันก็มีการเสี่ยงธรรมดานะครับ ก็สู้ๆไปนะ รอบเช้าผ่านไปแล้ว รอบเที่ยงหุ้นไทยมันก็มีวันละ3รอบนะครับ วันละ3รอบรอบ เช้าเที่ยงบ่ายแล้วก็ปิดเย็นนะครับสำหรับช่วงปิดเย็นนี่ก็ถ่ายทอดสดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอเชิญทุกๆท่านเข้ามาชมถ่ายทอดสดวิเคราะห์หุ้นไทยปิดเย็นด้วยได้นะครับเริ่มถ่ายตั้งแต่ 14.30 นาฬิกานะครับ ก็คือบ่าย 2 โมงครึ่งเป๊ะไปเลยครับ ประมาณใช้เวลาประมาณ10 นาที10 กว่านาทีประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่ารอบบ่ายมันจะออกช้าหรือออกเร็วเท่านั้น ถ้าว่าคำนวณใช้เวลาคำนวณนาที2 นาทีเท่านั้นแหละก็คำนวณออกมาแล้ว เพื่อที่จะให้ทุกท่านนำไปลงทุนทันนะครับ สำหรับรอบเที่ยงไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ เราก็มาจัดกันต่อเลยนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีจะพักก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ได้ที่เขาบอกว่าได้แล้วหยุดก็คือหยุดพักก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาว่ากันใหม่นะครับสำหรับท่านที่ได้แล้วก็ พิจารณาหรือมีใจสู้ต่อ ก็สู้ๆไปนะครับ แต่ก็พยายามท่องไว้หน่อยคำว่าพอเพียงพอเพียงนะครับ พอเพียงนะประมาณนี้วันหนึ่งก็ได้สักค่าน้ำมันรถค่ากับข้าวค่าอาหารค่าอะไรลูก หลานอะไรพวกค่าขนมค่าอะไรแค่นี้ก็พอแล้วนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นก็คือกลัวกลัวกลัวมันเอาคืนไม่ใช่อะไรหรอกที่พูดแบบนี้ก็คือกลัวได้แล้วมันจะเอาคืนพยายามได้แล้วก็หยุดซะ หยุดซะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็สบายใจทำพอเงินมาแล้วมาหาเราแล้วมันก็มีความสุขนะมันก็มีความสุขเราไปทำอย่างอื่น มันก็สดชื่นทำงานอย่างอื่นก็ อารมณ์ดีว่างั้นเถอะพูดง่ายๆอารมณ์ดีไปหมดเลยประมาณนี้ ครับผม เดี๋ยวนะครับ ครับอ้าวเรามาว่าหุ้นไทยนะครับหาเตรียมปากกานะครับ เด่นนะ901นะครับไทยเที่ยงนะครับ901แล้วก็01นะครับเด่นสุดนะเด่นสุด01 01 01ขอเลือก9นะครับ9นะขอเลือก9นะครับ ก็ไม่ใช่พูดผิดขอเลือก0ขอเลือก0 9เป็นตัวกันนะ9เป็นตัวกัน0 0เน้นว่างั้นเถอะ0อะไรคราวนี้04 05 06 07นะครับชุดเจาะนะ04 05 06 07ลองก็03กับ08นะครับ สำหรับ คู่ถัดมาก็คือ14 15 16 17ชุดรองก็13 18นะครับสำหรับชุดนั้นนะครับสำหรับตัวกันก็คือ9 9ก็จัดไปเหมือนกันนะครับให้พิจารณาตัวกันก่อนนะครับ9นะครับว่าไปชนคนอื่นไหมไปตรงกับคนอื่นไหมไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดตรงชนก็จัดเลยถ้าไม่ตรงไม่ชนเลยก็มาหันมาพิจารณาดู0กับ1ตัวเน้นๆนะครับ ให้สังเกตดูเวลาอาจารย์ เน้นตัวไหนเนี่ยมันจะออกถัดมาเรื่อยๆเลยพยายามอย่าเชื่อก็แล้วกันเนี่ยรอบนี้เน้น0เน้น0จัดไปเลยทั้ง0ทั้ง1เลยเป็น2แถวเลย เล่นแบบลงทุนนะครับอย่าเล่นแบบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะมันก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่อย่างนี้แหละจนกระทั่งทุนเราหมดพอทุนหมดเนี่ยโอ้ยแทงตัวไหนก็เข้าหมดลุ้นในใจก็เข้าหมดเลยพอทุนหมดอ่ะก่อนที่ทุนยังมีอยู่นี่จับตัวนี้แถลกไปตัวนั้นจับตัวนั้นแถลกไปตัวนี้วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะประมาณนั้น ก็ขอให้ทุกท่านพิจารณานะครับ สำหรับชุดกันก็94 95 96 97 93 98เหมือนกันนะครับสำหรับชุดกันนะครับก็ ไทยเที่ยงก็มีเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับติดตามเรื่อยมา สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดถูกใจด้วยกดแชร์ด้วยก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆเฮงๆพบกันใหม่ไทยรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนะใกล้เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับสวัสดีครับ